ของไทยนิ่งสนิทติดวันหยุดเหรอ
เขมรสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทำไมที่อื่นเอ่อ
เขมรสี่สิบเก้าเวียดนามสี่สิบหก
อะไรอย่างเงี้ย พอมานั่งดูตอนเช้าตกผลึกก็เลยเข้าใจ ก็เลยเข้าใจว่าทำไมเขาประกาศอย่างนั้น
อ่าผมถามถึงสิ่งที่อาจจะมีคนวิจารณ์ก่อนที่จะให้ท่านเข้าเนื้อหาห้าข้อที่เตรียมเอาไว้เบื้องต้น
ครับ
คือทำไมรัฐบาลไทยไม่เรียกประชุม เร่งด่วนเลยติดวันหยุดเหรออ่าสิงคโปร์ก็นายกเขาออกมาแถลงกับประชาชนเลย เวียดนามเปิดไตเลยโทรหาทรัมป์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเป็นไง กัมพูชาทำหนังสือถึงกัมอ่าถึง อ่าโดนัลด์ทรัมป์เลย ของไทยนิ่งสนิทติดวันหยุดเหรอ
คือคือจริงๆวันหยุดเราไม่เคยมีนะครับ <laughs> เพียงแต่การประชุมเนี่ยมันจะเป็นประชุมแบบแบบเขาเรียกเอ่อเป็นทางการ การประชุมแบบไม่เป็นทางการจริงๆแล้ววันหยุดเนี่ยเราทำงานตลอดนะครับแต่สิ่งที่ทำงานเนี่ยทำไมเราไม่รีบตอบสนองไปเลย เพราะเรานั่งคิดอยู่เหมือนกันเมื่อเราเข้าใจโจทย์เนี่ยเราคิดว่าการไปยื่นข้อเสนอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คำตอบ
ไอ้อย่างที่เวียดนามทำ
ไม่ใช่คำตอบแน่นอน